สวัสดีครับผมวันนี้วันที่หก ที่หกกุมภาพันธ์นะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวชุดลูกของไอ้พิกุลทองหมดเลยนะ นี่อันนี้ลูกของพิกุลทองหมดทั้งหมดเลยนะเป็นแม่คัดหมด อันนี้ก็คือชุดแรกนะ รุ่นสามเดือน เนี่ยเป็นแม่คัดหมด จะออกเป็นเยียหมดนะส่วนมากแม่เป็นเยียหมด ชุดนี้จะรอติดตามนะรอชุดนี้จะรอ รอคัดรอโตอย่างเดียวเลยจะดูว่าการจ่ายลูกของพ่อแม่นี้เป็นยังไงชุดแม่นี้เป็นไงแล้วก็ชุดพ่อนี้เป็นไง อดอดอดใจรอกลางปีชุดนี้ เอาเป็นรอแบบรอคัดเตะเลยถ้าผ่านปุ๊บรุ่นน้องๆก็จะสามารถที่จะปล่อยปล่อยต่อกันได้ เราต้องดูชุดแรกก่อนชุดแรกถ้าถ้าจ่ายลูกดีอะไรดีเนี่ย ชุดหลังๆก็มันก็ต้องดีหมดเพราะว่าเวลาลูกค้าเอาไปจะได้ดี โอเคติดตามกันเรื่อยๆ